กราบเรียนท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับ กับผมนายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข จริงๆแล้วท่านประธานครับผมตั้งใจไว้ว่าผมจะ ขอชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งหลาย ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน ในวันสุดท้ายเพราะว่าจะได้รวบรวมข้อมูลที่สมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านได้ อภิปราย จะได้มาตอบให้ได้ครบกระบวนความมากที่สุดนะครับ แต่ที่มีความจำเป็นที่ต้องขออนุญาตท่านประธานลุกขึ้นมา ชี้แจงณขณะนี้ก็เพราะว่า ผมเกรงว่าการใส่ร้าย ในวัคซีนซิโนแวค ของสมาชิกหลายท่านเนี่ย อาจจะทำความตื่นตระหนกทำความสับสน ทำความวิตกกังวลให้กับพี่น้องประชาชน เพราะว่ามีพี่น้องประชาชน มากกว่า3ล้านคนที่ได้รับวัคซีนซิโนแวค ซึ่งผมต้องขอยืนยันนะครับอีกครั้งหนึ่งว่า วัคซีนซิโนแวคเป็นวัคซีนที่ ดีครับมีมาตรฐาน มีประสิทธิภาพประสิทธิผล เพียงแต่ว่าเมื่อมีการกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์เดลต้า ประสิทธิผลของการ ป้องกันการติดเชื้อของวัคซีนซิโนแวค ก็อาจจะลดลงไปบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ซิโนแวคคนเดียวนะครับ ทั้งทุกยี่ห้อ ที่มีอยู่ในที่ใช้อยู่ในโลกปัจจุบันนี้ก็ มีการลดประสิทธิผลของการ ป้องกันการติดเชื้อ ไม่น้อยกว่ากันเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตาม ซิโนแวคนี่เข้ามาในประเทศไทย ตอนที่ประเทศไทย มีสายพันธุ์อัลฟา เป็นสายพันธุ์ที่คุกคามประเทศเราอยู่ครับไม่ใช่เดลต้า ก็คือในช่วงประมาณ สิ้นปีที่แล้ว จนมาถึงประมาณเดือน มิถุนายนนะครับปลายเดือนพฤษภาคมของปีนี้ จริงๆวัคซีนซิโนแวคเนี่ยก็อยู่ในแผนของการจัดซื้อของรัฐบาลไทยอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าจะจัดซื้อเป็นจำนวนเท่าไหร่เมื่อมาเทียบกับวัคซีนแอสตราเซเนกาและวัคซีนอื่นๆจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับเพราะว่า ในปีที่แล้วเรา สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โควิดได้ดีครับเราไม่มีการติดเชื้อมาตั้ง เกือบครึ่งปีนะครับจนถึง ปลายเดือนธันวาคม ที่ผ่านมาคือสิ้นปีที่แล้วเนี่ย ก็มีเกิดเหตุการณ์ระบาดที่เป็นคลัสเตอร์ขึ้นที่สมุทรสาคร ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงต่างๆช่วงนั้น เราก็มีความจำเป็นนะครับกรมควบคุมโรค ก็ได้เร่ง เจรจากับ ผู้ผลิตวัคซีน ที่เขา ได้มีการสื่อสารกันอยู่แล้วเนี่ย ผมขออนุญาตสรุปสั้นๆก็คือว่าวัคซีนซิโนแวค เป็นวัคซีนที่สามารถส่งให้เราได้เร็วที่สุด การเจรจาเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมครับก่อนปีใหม่ คำว่าเร็วที่สุดของซิโนแวคในขณะนั้นเนี่ยก็คือ ส่งได้เร็วที่สุดก็คือ ประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็มีอยู่เพียง2ล้านโดสเท่านั้นเพราะว่าเขาก็ ด้วยความ ร่วมมือที่ดีนะครับพวกเราก็ ขอการประสานงาน ผ่านทางสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย นะครับท่าน อัครราชทูตที่รักษาการ ท่านทูตใหญ่เนี่ย ท่านได้ ช่วย ประสานงาน ให้รีบได้คุยกับผู้บริหาร ของ ผู้ผลิตวัคซีนซิโนแวค และนอกจากนั้นท่านยังต้องประสานงานต่อไปยังรัฐบาลกลางของจีนด้วยเพราะว่า วัคซีนของจีน จะต้องได้รับการอนุมัติ จากรัฐบาลกลาง ของเขา ก่อนที่จะทำการส่งออกไปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการจำหน่ายหรือการบริจาคอะไรก็แล้วแต่ แต่ในที่สุดนะครับเราก็ได้ครับด้วยความสัมพันธ์ที่ดีครับ บ้านพี่เมืองน้อง ไทยจีนใช่อื่นไกล นะครับ ผมถึง มีความจำเป็นมากเลยครับเพราะว่าการพูดถึงซิโนแวคเนี่ย ก็เปรียบเสมือนพูดถึงประเทศจีนครับ เราจะบอกว่าของพี่ของน้องเราไม่ดี เป็นเซินเจิ้นด้อยค่าเกรดดีด็อก ไม่ได้หรอกครับ พวกเราทุกคนหลายคนในที่นี้ที่อายุต่ำกว่า60ปี ก็มีวัคซีนซิโนแวค อยู่ในร่างกายของเราทั้งนั้น และที่ผมก็เชื่อว่าที่เรายังไม่มีอาการรุนแรง นะครับ มีบางคนติดเชื้อ แต่ก็ไม่แสดงอาการ ก็เพราะ อานิสงส์ของการมีวัคซีนซิโนแวค อยู่ในร่างกายของเรา ผมขออนุญาตกราบเรียนว่า เดี๋ยวในรายละเอียดผมจะขอ ชี้แจงอีกครั้งในวันสุดท้ายนะครับ แต่เรื่องของราคา วัคซีนซิโนแวค ที่พวกท่านบอกว่าซื้อแพงมาก ซื้อตั้ง17เหรียญ อันนั้นคือการซื้อครั้งแรกครับ แล้วซื้อเพียง2ล้านโดสเพื่อนำมาใช้ในกรณีฉุกเฉิน จริงๆเขาเปิดราคาสูงกว่านั้นนะครับ ด้วยการประสานของทั้ง กระทรวงสาธารณสุขเอง ผ่าน สถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทย นะครับ ก็ได้ราคา เป็น17เหรียญ17เหรียญคือ มาถึงประเทศไทยนะครับภาษีไม่เสียอยู่แล้ว พอเราได้มาในเดือนกุมภาพันธ์สิ้นเดือนกุมภาพันธ์28 กุมภาพันธ์ผมจำได้ ล็อตแรกแค่ 200,000 โดสครับแล้วก็เร่งฉีดให้กับ บุคลากรทางการแพทย์ตามหลักการป้องกันโรคระบาดเลยนะครับ แล้วก็เดือนมีนาคม จะส่งมาอีก 800,000 โดส และ 1 ล้านโดสสุดท้ายในเดือนเมษายน ทางกรมควบคุมโรคก็ได้กำหนด ผู้มีคุณสมบัติที่สมควรจะได้รับการฉีดวัคซีนซิโนแวค เพื่อ ให้กลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ย ได้ รับการฉีดแล้วก็ลด ความเสี่ยงในการ ติดเชื้อแพร่เชื้อนะครับ พอมาถึงเดือนเมษายน ก็ปรากฏว่ามี การระบาด รอบ3ขึ้นมาอีก คลัสเตอร์ทองหล่อนะครับคลัสเตอร์บ่อนการพนัน ในช่วงนั้นเราทราบดีครับว่าวัคซีนแอสตราเซเนกา ในสัญญาที่เราเซ็นกับเขาครับยังไงก็ส่งเดือนมิถุนายนนะ เพราะฉะนั้นมันจะมี gap อยู่ช่วงหนึ่งก็ระหว่างเมษายนถึงเดือนมิถุนายนแล้วการระบาดมันก็เพิ่มมากขึ้น ทางกรมควบคุมโรคจึงตัดสินใจที่จะซื้อวัคซีนซิโนแวคเพิ่มเข้ามานะครับเมื่อสั่งเข้ามาเพิ่มปุ๊บ นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย ราคามันก็ drop ลงมาจาก 1จำนวนที่สั่งซื้อ 2เวลาที่ ทอด ยาวออกไป นะครับ3จำนวนคู่แข่งของ วัคซีนที่มีเพิ่มมากขึ้นในโลกก็เป็นหลัก demand supply ธรรมดานะครับ ปัจจุบันนี้ ท่านไม่ได้พูดนะครับว่า เราซื้ออยู่ที่8เหรียญ90 เซนต์ 8.9 เหรียญนะครับก็ลดลงมาโดยลำดับนะครับ ถ้า มีตาราง จะแสดง ด้วยก็จะดีมากไม่ทราบว่าทันหรือเปล่าเพราะเมื่อกี้ผมก็ฟังมาปุ๊บก็รีบสั่งการไปยังกระทรวงสาธารณสุขให้ได้ช่วยโชว์ตารางว่า เราได้สั่ง วัคซีนซิโนแวคเข้ามาในประเทศแล้ว จำนวนเท่าไหร่นะครับไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่จะพอขึ้นตารางได้ไหมครับ ขึ้นแล้วเหรอฮะ ถ้าขึ้นอีกทีก็ดีนะครับ <laughs> พอดีไม่ได้มองนะครับก็ จนถึงปัจจุบันนะครับ ยกเว้นล็อต16นะครับ เราสั่งมาแล้วเนี่ยถ้ารวมล็อต16ที่กำลังจะออกใบสั่งซื้อเนี่ยเราจะมีวัคซีนซิโนแวค 30.492 ล้านนะครับซึ่งท่านจะเห็นได้ว่า ตั้งแต่ล็อตแรกจนถึงปัจจุบันราคาก็ ลงมาโดยลำดับแล้วท่านก็ดูด้วยนะครับว่าจำนวนที่สั่งซื้อรวมมันก็เพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ใช่แบบ ประมาณ2ล้าน โดสในครั้งแรกแล้วตอน2ล้านโดสจะเป็นการ contact กันครั้งแรกแล้วก็ขอให้เขาได้ เร่งส่งเป็นการด่วนเหมือนกับเราไปตัดล็อตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นก็ เป็นเรื่องปกติที่ราคาก็จะต้องอยู่ในระดับนั้น แต่ว่าเรื่องราคากับความปลอดภัย นะครับของพี่น้องประชาชนมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับ ถ้ามันแพงกว่านี้แล้วมีความจำเป็นต้องใช้ ก็ต้องจัดซื้อจัดหามาจนได้ครับ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านได้พูดกับผมครับว่าเรื่องวัคซีน ในช่วงนั้นนะครับตอนนี้ท่านรู้แล้วราคาแต่ละชนิดเท่าไหร่ตอนนั้นเนี่ย ยังไม่รู้เลยราคากันเท่าไหร่บ้างของแต่ละยี่ห้อนะครับท่านก็บอกเรื่องวัคซีนถ้ามาถึงก่อนมีความจำเป็น ก็บอกมาพร้อมที่จะให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับและท่านก็ได้ปฏิบัติตามนั้น คณะรัฐมนตรีทุกคนนะครับเวลามีเรื่องวัคซีนเข้าไป ขออนุมัติ การซื้อนะครับคณะรัฐมนตรีทุกท่านให้การสนับสนุน นะครับ อย่างเต็มที่ แล้วไม่ต้องห่วงครับทุกอย่างมันต้องอยู่บนพื้นฐานของความซื่อสัตย์สุจริต ของการจัดซื้อทุกอย่างอย่างโปร่งใสอธิบายให้กับพี่น้องประชาชนได้นะครับ อย่างที่กราบเรียนครับ พอ นำเข้ามานะครับโดยองค์การเภสัชกรรมซึ่ง การจัด เวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ผู้ที่ขึ้นทะเบียนฮะ ซิโนแวค ไม่มีตัวแทนในประเทศไทย นะครับ ด้วยการเจรจาขององค์การเภสัชกรรม เขาก็ได้ appoint แต่งตั้งให้ องค์การเภสัชกรรมนะครับ เป็นตัวแทนเพราะว่าเราต้องมีตัวแทนมาขอยื่นขึ้นทะเบียน นะครับองค์การเภสัชกรรมก็มาขอขึ้นทะเบียนจนทำให้เราสามารถจัดหาวัคซีนซิโนแวคเข้ามา และ วัคซีนซิโนแวคนี่ครับที่เป็นตัวเริ่มที่ทำให้ ประชาชนคนไทย นะครับ หลายคนนะครับ มีภูมิเริ่มผลิตภูมิคุ้มกันในร่างกายของเขา ซึ่งที่ผมกราบเรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่า วัคซีนซิโนแวคในล็อตแรกๆได้ถูกฉีดให้กับบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า ซึ่งท่านก็คงติดตามข่าวก็ทราบว่า ก็คงได้ทราบว่ามีการติดเชื้อของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าแล้วผู้ที่ได้รับวัคซีน ก็จะไม่มีอาการหนักไม่มีผู้ที่เสียชีวิตจากการรับวัคซีนซิโนแวค นะครับเขาก็ไปรับการรักษากักตัวเมื่อเขาติดเชื้อหลังจากนั้นก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ ซิโนแวค ก็ทำให้ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย สามารถประคองสถานการณ์โควิดนะครับต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ วัคซีนของแอสตราเซเนกามาถึง ตอนที่สายพันธุ์อัลฟา ยังอาละวาดอยู่เนี่ยนะครับ วัคซีนซิโนแวคเขาก็รับมือได้ดี พอมาถึงสายพันธุ์เดลต้า ก็ต้องขอกราบเรียนอีกนิดนึงครับว่ากราบเรียนอาจารย์เรวัตวิสุทธิเวชนะครับท่านเป็นอดีตอธิบดีกรมการแพทย์เป็น ผู้ที่ผมเคยได้ร่วมงานอย่างใกล้ชิดมาก่อนสมัยที่ท่านยังรับราชการอยู่ ต้องขอกราบเรียนอาจารย์เรวัตนิดนึงครับว่าการ มาของวัคซีนไข้เนี่ย ไม่ใช่ฟลุกครับ คณะกรรมการวิชาการทางการแพทย์เขาได้คิดมันตั้งนานแล้วครับ กระทรวงสาธารณสุขต่างหากที่บอกว่าขอให้ชะลอไว้ก่อน เพราะว่าเราต้องการที่จะให้เกิดความมั่นใจให้มากที่สุดทดสอบให้นาน ต่อไปจน ให้อาจารย์ทุกท่านมีความมั่นใจนะครับวัคซีนทุกชนิดจะฉีด2โดสจะฉีดยี่ห้อไหนจะฉีดไข้หรือไม่ไข้ เรามีคณะกรรมการวิชาการที่ประกอบไปด้วยนักวิชาการทางการแพทย์นะครับเป็นผู้ที่จะร่วมประชุม แล้วก็ยังต้องผ่านมาอย่างคณะกรรมการโรคติดต่อ แล้วก็คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะครับ และในปัจจุบันทุกท่านก็ทราบก็ต้องไปรายงานสบคด้วยนะครับกว่าที่จะ นำมา ฉีดให้กับพี่น้องประชาชนได้ เราต้องมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย อย่างที่สุดนะครับ เรื่องมี WHO หรือเปล่า มี การรับรองจากองค์การอนามัยโลกหรือเปล่า ขอกราบเรียนท่านประธานครับว่าในประเทศไทย เรายึดเรื่องอย.เป็นหลักครับ เรายึดมาตรฐานของอย.สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทย เป็นหลักครับถ้าอย.อนุมัติ ก็แสดงว่าเวชภัณฑ์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นยาเครื่องมือแพทย์ อาหาร หรืออะไรก็ตามที่อย.อนุมัติถือว่านำมาใช้ได้ครับ เรื่อง การไข้นั้นก็ขอให้ถือเป็นเรื่องวิชาการนะครับผมเชื่อว่า ทางคณะแพทย์ก็คงจะได้ออกมาชี้แจงกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้ชี้แจงมาหลายโอกาสแล้วนะครับ ก็คงคิดว่า วันนี้ ถ้าจะให้เกิดความมั่นใจอีกสักนิดหนึ่งนะครับมีโน้ตมาว่า ก็ อาจจะขอให้แสดง purchase order นะครับของ องค์การเภสัชกรรมที่มีไปยัง ซิโนแวคว่า เราได้ ซื้อวัคซีนซิโนแวคในราคาล่าสุดที่ 8.9 เหรียญจริงๆนะครับ ถ้าเกิดพร้อมก็ขึ้นได้เลยนะครับ ในเรื่องของ ข้อแนะนำของท่าน อาจารย์ เรวัตวิสุทธิเวชนะครับท่านสส พรรคเสรีรวมไทยนะครับท่านได้แนะนำว่า ให้เร่งหา mRNA ด่วน นะครับอันนี้นะครับขออนุญาตตัดมานี่นิดหนึ่งก็ ท่านทุกท่านคงเห็นนะครับนี่คือใบสั่งซื้อ ที่องค์การเภสัชกรรมได้ออกให้กับ ซิโนแวค นะครับที่ประเทศจีนล่าสุดเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็น ช่วงต้นเดือนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ 8.9 เหรียญต่อโดสนะครับก็นี้ก็เป็นข้อพิสูจน์อีกอันหนึ่งว่า ทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและองค์การเภสัชกรรมเวลาเขาซื้อ เวชภัณฑ์หรือซื้อยาซื้อวัคซีนอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะต้องทำการต่อรองจนได้ราคาที่ ดีที่สุดนะครับ ขออนุญาตตัดกลับมาที่ เรื่องที่ท่านอาจารย์เรวัตได้ เสนอนะครับได้แนะแนวทางว่าขอให้รัฐได้ เร่งจัดหาวัคซีน mRNA ด่วนนะครับ mRNA ก็คือวัคซีน ไฟเซอร์โมเดอร์นา ที่แพร่หลายอยู่ใน ตลาดในปัจจุบันตลาดโลกในปัจจุบันนะครับก็ขอกราบเรียน ท่านประธานผ่านไปยังท่าน อาจารย์นายแพทย์เรวัตวิสุทธิเวชว่า ขณะนี้รัฐบาลได้ทำการจัดหาวัคซีน mRNA นะครับ30 ล้านโดสของไฟเซอร์ และสำหรับปีหน้านะครับได้ออก Letter of Interest นะครับ หรือว่า Letter of Expression ก็ให้กับไฟเซอร์ไปอีก50 ล้านโดสนะครับ แล้วก็ใน mRNA อีกตัวหนึ่งก็คือ โมเดอร์นานะครับซึ่งรัฐบาล ได้ ตัดสินใจให้เป็นวัคซีนทางเลือก เราก็ได้ให้องค์การเภสัชได้เป็นผู้แทนของภาคเอกชนตลอดจนสภากาชาดไทยได้ซื้อยี่ห้อโมเดอร์นาซึ่งเป็น mRNA อีกตัวหนึ่งผ่านองค์การเภสัชนะครับ ทั้งหมดถ้าผมจำไม่ผิดก็ออก PO ไปแล้ว5 ล้านโดสนะครับและกำลังจะมีการสั่งซื้อเพิ่มอีกนะครับ เพราะฉะนั้นในประเทศไทยวันนี้ครับเรามีทั้ง วัคซีนซิโนแวค มีแอสตราเซเนกา มีไฟเซอร์ มีโมเดอร์นามีซิโนฟาร์ม มีครบทุกแส้ครับ ทุกตระกูลฮะ mRNA Viral Vector Inactivate หรือเชื้อตาย นะครับซึ่งเป็น ตระกูลหลักๆที่ใช้อยู่ในโลกนี้อยู่เรายังมีโปรตีน subunit base วัคซีนซึ่งอยู่ในระหว่างการทดลองและแม้กระทั่งในต่างประเทศก็ยัง ใช้ในวงจำกัดอยู่นะครับจริงๆเราจะมีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันด้วยแต่ว่าเนื่องจากการติดปัญหาภายในของเขาเองนะครับ ก็เขาก็เลยมีหนังสือมาขอ หยุดการเจรจาในช่วงนี้ไว้ระยะหนึ่งก่อนนะครับ ก็ ยังไงก็ตามก็ เป็นการชี้ ให้ชัดให้เห็นว่า ประเทศไทยเราไม่ได้ขาดวัคซีนครับสิ้นปีนี้ เราจะมีวัคซีนทั้งหมด140ล้านโดส ถ้าท่านหาร2ก็คือประมาณ70ล้านคน นะครับก็เป็นประมาณ 90% ของจำนวนประชากรที่ท่านได้ กล่าวไว้ว่ามันไม่ใช่70แล้วมันควรจะเป็น 90% อ่ะ90ก็90เราก็จัดมาให้นะครับการฉีดวัคซีนนั้น ถ้ามีวัคซีนไขว้ก็ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับเพราะว่าเริ่มต้นด้วยซิโนแวค แล้วมาต่อด้วยแอสตราเซเนกาเนี่ย ระยะห่างระหว่างเข็ม1กับเข็ม2มันเพียง2อาทิตย์ถึง3อาทิตย์ แต่ถ้าฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา2เข็ม มันต้องรอ2เดือนกว่าเกือบ3เดือนครับ แล้วช่วงนี้มันมี การระบาดของสายพันธุ์เดลต้าซึ่งมันก็ดุพอสมควรนะครับเพราะนั้นนี่แหละครับทางวงการแพทย์เขาถึงต้องไปนั่งศึกษาค้นคว้าวิจัยแล้วก็สรุปมาว่าให้ฉีดแบบนี้ ผู้ที่ฉีดวัคซีนซิโนแวคไปแล้ว2เข็มนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ สิ้นเดือนนี้ได้ฉีด booster dose จะเป็นแอสตราเซเนกาหรือไฟเซอร์แน่นอน นี่คือวิธีที่รัฐบาล นะครับ ไม่เคยทอดทิ้ง รัฐบาลมีความต้องการให้ พี่น้องประชาชนมีภูมิต้านทานมีความปลอดภัยจากโควิด และเมื่อได้รับ วัคซีนเข็มที่3หรือ booster dose นะครับไม่ว่าจะเป็น S บวก A SS บวก A นะครับ S ก็คือซิโนแวค A คือแอสตราเซเนกาหรือว่า P ไฟเซอร์เนี่ย ภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นมากกว่าฉีดของเขา นะครับทั้ง2เข็มอันนี้ก็เป็นไม่ใช่เฉพาะประเทศไทย ไม่ใช่ฟลุกนะครับมีผลการศึกษาออกมาอย่างชัดเจนแล้วก็เป็นที่ยอมรับนะครับของ ที่ประเทศอื่นๆทั่วโลกด้วย WHO องค์การอนามัยโลกก็ยอมรับนะครับ ปีหน้า ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านได้อนุมัติ ให้ กระทรวงสาธารณสุข confirm วัคซีน ของแอสตราเซเนกาอีก60ล้านโดส ท่านอย่าเพิ่งบอกว่าน้อยหรือมากนะครับ เพราะปีหน้า วัคซีนที่จะนำมาฉีดเนี่ยอาจจะเป็นเพียง booster dose ครับ เราคงไม่ต้องมาฉีด2เข็ม2เข็มแบบนี้อีกนะครับเราก็จะฉีด boost ไปเรื่อยๆการศึกษาการ หา บทสรุปของสรรพคุณวัคซีนก็จะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับก็ทำให้คนไทยไม่ต้องกังวลแล้วว่าปีหน้าเราจะ ขาดวัคซีนเพราะว่าเราออก Letter of Interest ให้กับไฟเซอร์ไป50ล้านโดสออกให้โมเดอร์นาไป30ล้านโดส confirm กับแอสตราเซเนกา60ล้านโดสซึ่งเขาก็ ยังคงจะใช้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิตต่อไปเพราะฉะนั้นความมั่นคงทางวัคซีนการเข้าถึงวัคซีน นะครับการที่คนไทยทุกคน จะมีวัคซีนนะครับเต็มแขนครับ เพราะทุกวันนี้ก็30กว่าล้านโดสแล้วครับจะไม่เต็มแขนได้ไงครับ ผมก็พูดมาแล้วว่าตั้งแต่ไตรมาส3เป็นต้นไปครับ วันนี้ วันที่ 31 สิงหาคม อันนี้เราก็ยังอยู่ในไตรมาส 3 นะครับ ไตรมาส 3 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปีถ้าคนไทยทุกคน ได้รับวัคซีนครบ ประมาณ120 ล้านโดส ก็เต็มแขนครับผมไม่ได้คิดผิดคำพูดตรงไหนเลยนะครับแล้วก็ ปีหน้าก็ยังจะมีวัคซีนมาบูสต์ให้พวกเราทุกคน ได้ครบอีกต่อไปแล้วก็มีความปลอดภัย มีภูมิต้านทาน นะครับกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติให้มากที่สุดแต่ก็มีดิสแทนซ์กันระดับหนึ่งใส่หน้ากากล้างมือ นะครับ แล้วก็เว้นระยะ ห่าง DMHTT ยังคงใช้ต่อไปเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็น่าจะ ก้าวพ้นจากภาวะวิกฤตนี้ออกไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ ในเรื่องของ ATK นะครับ ATK นี่ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ดีใจมากเมื่อทางคณะกรรมการวิชาการต่างๆ นะครับ EOC จากห้องปฏิบัติการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยได้ อนุมัติให้มีการใช้ นะครับ ATK เนี่ยจะเป็นตัวที่ ลดการแพร่ระบาด แล้วก็สามารถหา ผู้ติดเชื้อได้เร็วขึ้นเพราะว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก มากขึ้นกว่าเดิมเป็น100 เท่า ไปตรวจ RT-PCR ใช้เวลา 3-4 ชั่วโมง พอมากันเป็นพันๆคนเนี่ยยังไงก็รับไม่ไหวครับ ATK ก็มาช่วยไม่ว่าจะให้เป็น professional use หรือเป็น home use นะครับใช้เองเนี่ย ความแม่นยำก็ อยู่ใน ระดับที่ยอมรับได้นะครับดังนั้น สปสช.จึงได้ สนับสนุน ให้ประชาชน นะครับโดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับในชุมชนแออัดได้ใช้ ATK โดยที่สปสช.พร้อมที่จะเป็นผู้ออก งบประมาณ แล้วจัดสรรไปยังพี่น้องประชาชนโดยไม่คิดมูลค่าผ่าน สถานพยาบาลที่เป็นเจ้าภาพของ พี่น้องประชาชนแต่ละคนแต่ละท่านนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราเริ่มสั่งซื้อ 8.5 ล้านโดสนั่นเนี่ยนะครับสปสช.เนี่ยเขาสั่งซื้อเองไม่ได้ เขามีม.44 สมัยคสช.เนี่ยห้ามให้เขาซื้อเวชภัณฑ์ เขาจึงต้องมาใช้ กระบวนการกลไกของกระทรวงสาธารณสุขทำการจัดซื้อซึ่งกระทรวงสาธารณสุขในที่สุดก็ได้มอบหมายให้องค์การเภสัชกรรมเป็นคนจัดซื้อ แปลกไหมครับ ตอนซื้อวัคซีนเหลือ9เหรียญก็ถูกดุว่าทำไมไปของบไว้17เหรียญแล้วมาซื้อ9เหรียญเงินหายไปไหนเงินจะหายไปไหนครับเงินก็กลับเข้ารัฐแล้วก็เอามาใช้ ในการพัฒนาประเทศในทางอื่นๆ ATK ก็เช่นกันครับ ที่ผมกราบเรียนเมื่อสักครู่นะครับ ATK คือเวชภัณฑ์ เป็นเครื่องมือแพทย์ เครื่องมือแพทย์ชนิดใดก็ตามที่ ผ่านการรับรองของอย.อย.ของเรานี่ ระดับโลกนะครับ กว่าจะรับรองอะไรได้ไม่ใช่ง่ายๆเมื่อ ผ่านการรับรองอย.เขามีสิทธิ์เข้า ประมูลครับ จะไม่บอกว่ามี WHO หรือเปล่านั่นเป็นเรื่องรอง นะไม่มีข้อกำหนดใดๆที่บอกว่าการจะใช้เวชภัณฑ์ นะครับโดยรัฐจะต้องได้รับการรับรองโดย องค์การอนามัยโลกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่ เป็นเรื่องที่มีการล็อกสเปคใดๆทั้งสิ้น เมื่อมีการประมูลมีคนเข้าประมูลถึง17รายครับ17รายนั้นก็คือผ่านอย.ทุกราย นะครับผ่านคุณสมบัติทุกราย แล้วก็ ผู้ที่ได้รับ การทำสัญญาก็คือผู้ที่เข้าประมูลในราคาต่ำสุด ตอนราคา300บาท ท่านก็ว่าท่านก็บ่น ตอน200ท่านก็บอกยังแพง ตอน120ท่านก็บอก ดีลงมาแล้วแต่ก็ยังแพงอยู่ พอวันนี้เหลือ65บาท แล้วจะผิดยังไงครับ ถ้าซื้อมากเพิ่มขึ้นอีก เดี๋ยวก็จะเห็นเหมือนอย่างที่ท่านว่าครับมันก็จะเหลือ45 30แต่เราต้องซื้อมาก นะครับเมื่อถึงเวลาอันสมควรซึ่ง ทางองค์การเภสัชกรรมเขาแจ้งผมมาว่าเขาเตรียมมาอยู่แล้วครับ เรื่องคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอเคลียร์ตรงนี้เลยครับ ผมไม่ทราบว่า มี ประโยคนั้นออกมาได้อย่างไรแต่ว่าได้รับการแก้ไขในคณะมนตรีแล้วครับ ผม อยู่ร่วมประชุมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการสาธารณสุขกับท่านนายกรัฐมนตรี ทุก ครั้งที่มีการประชุมครับไม่ว่าจะเป็นประชุมสบคประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขประชุมร่วมกับคณะที่ปรึกษาทางการแพทย์ วันที่ผมเห็นมติครม.นี้ออกมา ผมเองครับ ได้เขียน ข้อความไปหาท่านนายกรัฐมนตรีว่า ท่านพูดตอนไหนผมไม่ได้ยิน นะครับ ท่านก็บอก ผมก็ว่าผมไม่ได้พูด เราก็มารีรันเทปครับก็ไม่มีคำพูดนั้นครับโชคดีครับช่วงนี้เรา เวลาเราประชุมเราใช้ประชุมออนไลน์นะครับเพราะนั้นเราสามารถที่จะกลับไปตรวจสอบได้คนที่ตรวจสอบก็เป็นสำนักเลขาธิการคณะมนตรีก็มีการยืนยันเมื่อมีการยืนยันมาก็ มันอยู่หน้า17นะครับและเป็นเอกสารเพื่อทราบครับไม่มีใครไปอ่านทันหรอกครับเพราะนั้นก็มีการแก้ไขทันทีเมื่อมีการ พบความผิดพลาดในการพิมพ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลักของมันก็คือท่านนายกบอกว่าขอให้จัดซื้อ ด้วยความโปร่งใส ยุติธรรมมีมาตรฐานตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นองค์การเภสัชไม่มีทางเลือกอื่นครับเขาต้องทำตาม นโยบายของรัฐบาลถึงแม้ว่าจะไปสั่งเขาโดยตรงไม่ได้ แต่ด้วยความเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ ต้องมี ธรรมาภิบาลนะครับต้องมีความโปร่งใสอยู่แล้วมีคณะกรรมการมากมายนะครับเป็นทั้งคณะกรรมการอิสระคณะกรรมการที่มาจากตำแหน่งในหน้าที่ราชการเพราะฉะนั้น เรื่องของ การกระทำที่ ส่อไปในทางทุจริตเนี่ยไม่มีครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่ผมเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เรื่องทุจริตไม่มีในกระทรวงนี้ครับ มีแต่เรื่องที่ ขาวมีแต่เรื่องที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ ก็ ผมขออนุญาต ชี้แจง ประเด็นที่ เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับท่านประธานครับแล้วก็ขออนุญาตว่า ในรายละเอียดของการอภิปรายไม่ไว้วางใจของท่าน สมาชิกผู้ทรงเกียรติอีกหลายท่านผมขออนุญาต ชี้แจงเมื่อทุกท่านได้อภิปรายได้ครบถ้วนแล้วครับขอกราบขอบพระคุณครับท่านประธาน